สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะพบกันเป็นประจำกับผมเท็ดดี้และรายการ Zad Channel ครับเนื้อหาสาระดีๆเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือแอปพลิเคชันและอุปกรณ์เสริมครับ วันนี้เราจะมาทำการรีวิวสินค้าชิ้นหนึ่ง ซึ่งเป็นอุปกรณ์เสริมสำหรับโทรศัพท์มือถือครับเท็ดดี้ไม่ได้ขายฮะแต่เอาลิงก์แปะไว้ในช่องคำบรรยายที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอให้คุณผู้ชมได้กดสั่งซื้อกันเรียบร้อยแล้วครับผม เจ้าหูฟังบลูทูธตัวนี้ฮะมีขนาดที่เล็กมากๆฮะเสียบเข้าไปในหูนี่หายวับไปกับตาเลยฮะโดยเฉพาะคุณผู้หญิงที่ไว้ผมยาวขึ้นมาหน่อยครับ ก็จะสังเกตไม่เห็นแน่นอน เพราะมันไม่มีก้านอะไรยื่นมาข้างหน้าแบบนี้เลย แต่ถ้าทรงผมแบบเท็ดดี้ตรงนี้นะฮะใส่อะไรไปก็เห็นแน่นอนทุกอย่างครับคุณผู้ชมครับ เจ้าตัวนี้ฮะราคาแค่ร้อยกว่าบาทเองครับคุณผู้ชม แล้วมันสามารถใช้งานได้ดีแค่ไหนอะไรยังไง เดี๋ยวเรามาแกะกล่อง unbox แล้วก็รีวิวการเชื่อมต่อการใช้งานกันเลยดีกว่าครับ เจ้าหูฟังบลูทูธตรงนี้ครับ เป็นยี่ห้อ ezra ครับ รุ่น บี อี ศูนย์ สาม ครับ เป็น headset นะฮะ เป็น wireless headset อย่างที่เห็นตรงนี้ครับ ราคาก็ไม่ได้แพงอะไรมากมายเลยครับ คุณผู้ชมฮะ ตรงนี้เขาบอกว่า เฮ้ย มีเสียงระดับ เอช ดี Sound Quality Active Noise Cancellation นะครับ ก็หมายความว่าตัวเนี้ยมันรับเสียงได้แบบคมชัดมากๆ ระดับ เอช ดี ครับผม แล้วก็สามารถที่จะลดเสียงรบกวนไปด้วย เวอร์ชัน สี่จุดหนึ่ง Compatible with all smartphone ครับ ก็สามารถเชื่อมต่อได้ด้วย Bluetooth สี่จุดหนึ่ง ฮะเขาว่าอย่างนั้นนะเนาะ Support Music Playing Function with Superior Sound ก็หมายความว่าเจ้าตัวนี้ฮะคุณผู้ชมสามารถที่จะใช้เป็นหูฟังไร้สายสำหรับการออกกำลังกายการฟังเพลง แล้วเดินไปเดินมาออกกำลังกายฟังเพลงไปด้วยได้ครับ นอกจากการใช้ในการสนทนาฮะในหมายความว่าในระหว่างที่เราฟังเพลงอยู่มีสายเข้า เราก็กดรับสายจากตรงนี้ได้เลยครับ แล้วบอกว่า Super Long Standby Time Excellent Durable Power Supply for หนึ่งร้อยแปดสิบ ชั่วโมงฮะ ก็เจ้าตัวนี้เขาเคลมไว้ว่าสามารถใช้งานได้ยาวนานถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ ชั่วโมงเลยครับ เจ้าตัวนี้ฮะ มีแบตเตอรี่อยู่ที่ ห้าสิบห้า มิลลิแอมแต่สามารถใช้งานได้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ ชั่วโมงก็อันนะ อืมอืมเชื่อครึ่งหนึ่งแล้วกัน อ่ะนะฮะ ตรงนี้นะครับ Standby Time หนึ่งร้อยแปดสิบ ชั่วโมง Maximum สูงสุดครับ แล้ว Range of Application ห่างใช้งานจากโทรศัพท์มือถือเราได้ สิบ เมตรฮะ ตอนนี้เรามา unbox กันเลยดีกว่าครับทีนี้ก็เพิ่งซื้อมาฮะ ก็มาเปิดเห็นพร้อมกับคุณผู้ชมนี่แหละ ตรงนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าซื้อมาฮะไม่ได้รับการสนับสนุนอะไรจากใครทั้งสิ้นครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะคุยกันอย่างตรงไปตรงมาไม่ต้องอวยใครให้เสียเวลาครับ หยิบขึ้นมาฮะป๊าบเข้ามาฮะ ในนี้ไม่มีอะไรละจ้าโยนทิ้งไปครับ ในกล่องครับก็มีมาเป็นสายชาร์จที่เป็น micro ยู เอส บี หนึ่งอันครับผมนี่ฮะ มีเจ้าตัวนี้ขึ้นมาครับ เป็นตัวคล้องกับหูกระเด็นเรียบร้อยฮะยังไม่ทันได้ใช้เลย มีการคล้องกับใบหูครับ สามารถใช้เจ้าตัวนี้ด้วยได้ครับ แต่เจ้าตัวเขาเองเนี่ยก็สามารถยัดเข้าไปในรูหูได้เช่นกันครับอ่ะมาดูนี่มีอะไรให้จ้ามีเอ่ออะไรละเนี่ยคู่มือภาษาจีน อ่าด้วยภาษาอังกฤษด้วยจ้าอ่าตรงนี้มีนะฮะมีใบกสทชด้วยครับคุณผู้ชมทำเป็นเล่นไปนะ <laughs> มีกสทชครับเอออ่ะมีก็ดีอ่ะไม่ว่ากันโอเคมานะฮะตรงนี้เป็นหูฟังครับผมเจ้าตัวหูฟังนี่ฮะคุณผู้ชมจะพบว่ามันจะมีไอ้เจ้าตัวนี้ครับที่เอาเราไว้ยัดกระหูครับผมกระหูฮะตรงนี้เขาจะช่วยดันครับให้มันมีความแน่นมากขึ้นกระชับมากขึ้นครับแล้วก็สามารถนะฮะผมเชื่อว่าหมุนได้แน่นอนครับนี่อ่าเผื่อสำหรับใครไม่ถนัดหูซ้ายฮะถนัดหูขวาก็หมุนเอาครับคุณผู้ชมฮะสามารถที่จะหมุนกระชับให้ได้ครับตัวเครื่องเองครับมีช่องต่อ micro ยู เอส บี อยู่ด้านหลังเนี่ยฮะเดี๋ยวเราจะลองชาร์จแบตเตอรี่กันดูครับว่าให้สีให้แสงเป็นอะไรยังไงบ้างครับแล้วดูจากขนาดที่เห็นนะคุณผู้ชมดูขนาดนิ้วชี้ผมนะมันขนาดแค่นี้เองครับผมและการรับหรือวางสายนะฮะก็น่าจะเป็นจากตรงนี้นั่นแหละส่วนเจ้าปุ่มนี้ครับผมด้านล่างนี่ครับคุณผู้ชมเห็นนะครับจะเป็นปุ่มที่เป็นเครื่องหมายบวกนั่นหมายความว่าเจ้าตัวนี้เอาไว้เร่งเสียงครับในขณะที่อีกฝั่งหนึ่งเป็นเครื่องหมายลบครับเอาไว้เบาเสียงครับเบาเสียงฮะโอเคทีนี้เราลองมาเปิดกันดูนะครับไม่แน่ใจว่ามีแบตเตอรี่ไหมกดค้างครับคุณผู้ชมฮะเปิดฮะโอเคมีแบตเตอรี่ครับเหมือนกับบลูทูธทั่วไปที่ใช้มางานใหม่ๆครับเปิดครั้งแรกเนี่ยมันจะมีแสงสีแดงสีน้ำเงินหรืออะไรกระพริบอยู่นั่นหมายความว่าเขากำลังค้นหาสัญญาณบลูทูธเพื่อการเชื่อมโยงกับโทรศัพท์มือถือของเราครับเดี๋ยวเราลองเอาไปเชื่อมโยงกับมือถือเราดูก่อนเนาะ การเชื่อมโยงไม่มีอะไรมากหรอกครับเมื่อเปิดเจ้าหูฟังบลูทูธนี้ขึ้นมาขณะที่เขากำลังกระพริบอยู่ตรงนี้เราก็เปิด Wi-Fi ของเราเอาเปิดบลูทูธของเราขึ้นมาครับคุณผู้ชมฮะเปิดบลูทูธปั๊บขึ้นมาฮะและเรามาดูครับว่ามันขึ้นมาเป็นอะไรผมเดาว่าเป็นเจ้า อี พี ยี่สิบนี่แหละฮะ อี พี ยี่สิบ ใช่ไหมนะใช่ไหมนะใช่ไหมนะอ๋อไม่ใช่ครับคุณผู้ชมฮะเป็น Ezra บี อี ศูนย์ สาม ครับตามรุ่นของเขาเลยเราแตะเข้าไปเลยครับคุณผู้ชมฮะเขาให้เขาให้เขาทำการจับคู่ครับดูนะเดี๋ยวเขาทำการจับคู่เรียบร้อยฮะก็ใช้งานอยู่สำหรับการโทรและการเล่นสื่อระดับแบตเตอรี่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ บอกด้วยนะฮะแล้วคุณผู้ชมสังเกตนะว่าไฟจากตรงนี้ดับไปเรียบร้อยครับผมแต่จะมีกระพริบมาเป็นสีน้ำเงินให้รู้ว่าเฮ้ยมันใช้งานเชื่อมโยงบลูทูธกับโทรศัพท์มือถือเราอยู่นะส่วนเวลาการใช้งานการโทรออกก็ไม่มีปัญหาครับกดโทรออกได้ตามปกติเลยสัญญาณจะถูกเชื่อมมาที่ตรงนี้เรียบร้อยครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะลองมาเสียบเข้ากับรูหูเราดูครับรูหูฮะปั๊บเข้ามานะฮะให้เจ้าตัวนี้ไว้อยู่ด้านหลังนะคุณผู้ชมครับที่เป็นตรงนี้นะอยู่ด้านหลังเสียบเข้าไปปั๊บนี่มันจะได้อยู่ที่ขนาดประมาณขนาดนี้ครับคุณผู้ชมฮะใครชอบดูหนังสายลับสายลับฮะใครชอบดูหนัง เอฟ บี ไอ นะครับผมอะไรแบบเนี้ยใช้เจ้าตัวนี้ผมว่าไม่ผิดหวังแน่เลยเนี่ยมันขนาดแค่นี้เองอ่ะเล็กๆครับผมแล้วก็ถ้าหากว่าใครรู้สึกว่าเฮ้ยเสียบเนี่ยกลัวไม่แน่นกลัวมันไม่อยู่เป็นคนหูใหญ่ครับผมก็ใช้ไอ้เจ้าตัวนี้คล้องได้ฮะเจ้าตัวนี้ครับผมก็เอาเจ้าตัวโค้งๆนี่นะครับคุณผู้ชมฮะเห็นไหมเนี่ยอ่ะเดี๋ยวบังตัวนี้นิดนึงให้มันโฟกัสนิดนึงอ่ะเอาเจ้าตัวโค้งๆนี่ฮะคุณผู้ชมครับเสียบเข้าไปตรงข้อต่อตรงนี้เลยเสียบเข้าไปกับข้อต่อตรงนี้นะมันจะเป็นแบบนี้แล้วเราเอาคล้องกับใบหูเราได้ฮะสำหรับนี้เป็นวิธีคล้องกับใบหูซ้ายครับ <laughs> จะใบหูขวาต้องดึงอีกข้างหนึ่งอ่ะโถ นอนนอนนอนโอเคฮะแบบนี้ครับแล้วก็คล้องกับใบหูเราเข้าไปแบบนี้คุณผู้ชมครับผมนี่ฮะป๊าเข้าไปครับหมุนเข้าไปนี่อืมคล้องเข้าไปแบบนี้ครับถ้าหากว่าไม่โดนเตะก้านคอแรงๆนี่ก็คิดว่าคงไม่น่าหลุดนะฮะเสียบเข้าไปแบบนี้เลยแล้วทีนี้เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกันดูว่าเวลาเราโทรออกนะครับผมลองโทรกันดู ลองโทรลองโทร ลองโทรคุณผู้ชมสังเกตสังเกตแสงนะมีแสงอะไรปะแสงเปลี่ยนไปไหม อ่าอ่าติดเรียบร้อยครับคุณผู้ชมฮะไปติดที่โทรศัพท์มือถือผมมีเครื่องนึงเดี๋ยวเช็คก่อนว่าสัญญาณเสียงเป็นไงมั่ง โอ้ถือว่าดังใช้ได้เลยนะครับคุณผู้ชมฮะดังใช้ได้ทีเดียวเลยจากที่ฟังตรงนี้นะแต่หากว่าเดี๋ยวเราลองจะลองเราจะลองอ่าเปิดเพลงฟังกันดูว่าเปิดเพลงจากตรงเนี้ยถ้าเราเปิดเพลงจาก YouTube แล้วเนี่ยมีเสียงเพลงดังมากแค่ไหนฮะเดี๋ยวเราลองฟังกันดูครับคุณผู้ชมครับผมเปิดเพลงฟังก่อนนะจ๊ะผมว่ามันคุ้มค่ามากๆนะคุณผู้ชมนะจากไอ้เจ้าตรงนี้นะฮะลองเปิดเพลงฟังสักเพลงหนึ่ง อ่าลองเปิดเพลง อุ้ยฟัง YouTube คุณผู้ชมเปิด YouTube นี่นะแล้วฟังเนี่ยจากตรงนี้ได้เลยหมายความว่าหากว่าเรามีไฟล์เพลงต่างๆเนี่ย มีไฟล์เพลงต่างๆเข้าไปแล้วคุณผู้ชมอาจจะเอ้ยออกกำลังกายตอนเย็นอย่างที่ผมบอกไว้ตอนแรกนะฮะเจ้าตัวนี้สามารถที่จะฟังเพลงเปิด YouTube เข้าไปได้เลยฮะแล้วก็ฟังเพลงไปตลอดนะเสียงบอกได้เลยว่าค่อนข้างดังทีเดียวเลยโอ้โหนี่ดังเลยนะนะคุณผู้ชมลองฟัง เนี่ยได้ยินเสียงไหม ดังจากดังดังจากตรงนี้เข้าไปเลยอ่ะเดี๋ยวผมจะลองเร่งเสียงให้สุดดู อ่ะลองฟัง เห็นได้ยินเสียงไหมครับคุณผู้ชมฮะหากว่าใครยังกังวลสงสัยอยู่นะว่าเจ้าตัวนี้เสียงมันดังแค่ไหนลองฟังดูอ่ะให้ฟังเลยให้ฟังด้วยตัวเองเลยข้างหน้านี่ฮะเสียงดังแค่ไหนครับสรุปว่าเจ้าตัวนี้ครับนอกจากจะเป็นหูฟังบลูทูธที่เอาไว้ฟังเพลงทั่วไปได้กดรับส่งรับสายได้ก็นี่แหละฮะเป็นตัวที่คุ้มค่ามากๆครับคุณผู้ชมฮะเพียงแค่ราคาร้อยกว่าบาทฮะรับรองว่าเป็นอะไรที่เจ๋งมากๆเลยครับผมแล้วโทรเข้าโทรออกได้กำลังเดินออกกำลังกายแบบนี้โหยเนียนกิ๊บฮะคุณผู้ชมครับคุ้มค่าเอาเป็นว่าไปสั่งในช่องข้างล่างที่เท็ดดี้ฝากลิงก์ไว้แล้วกันครับและราคาถูกๆแบบนี้ฮะคุณผู้ชมอย่าลืมกดซื้อมาใช้กันสักอันนึงครับและหากชอบใจการรีวิวการทำงานของเราอย่าลืมกด subscribe ติดตาม Zad Channel ฮะแล้วพบกับสาระดีๆจากเราได้เป็นประจำทุกวันเวลาสองทุ่มสำหรับวันนี้สวัสดีครับ